โว้ข้างในนี่เล่นตอไม้ใหญ่เลยครับ โว้ตอไม้นี่ใหญ่กว่ารถอีก เอาแล้วครับอย่างนี้ มีลุ้นมีเสียวแล้วครับ อ้าว เอาวิ่งไปซะแล้ว ดูเขาจะใส่ยังไง บึ้มเลยนะเนี่ย โอ้หวาดเสียวหวาดเสียว โว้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 เรียบร้อยครับหัก หักเลยครับ เรียบร้อย เสาหักเลย เอาอย่าไม่ยอมอย่าไม่ยอมอีก อย่ายังใส่อีกเอา เสาหักเลยครับ ล่วงอีกแน่นอนล่วงอีกแน่นอนล่วงอีกแล้วครับโอ้ย โอ้ชิบหายนะครับอย่างนี้
เอาหัก เองมันเห็นแต่หักอยู่ไง
เสาหักเลยครับ โอ้โห เอา งานนี้ ไม่ได้แค่ต่อนะครับ ได้ตำราหน้าใหม่ด้วยครับ ฟ้าบันดาลก่อสร้างทำอะไรอีกเนี่ยเอาดัดเสาก่อน โอ้ดัดเสามีบริการดัดเสาด้วย เอาดัดขึ้นมาดัดเสาขึ้นมา เดี๋ยวผู้ช่วยศิลป์เดี๋ยวโว้ โว้เดี๋ยว ดัดเสาอยู่ เดี๋ยวดัดเสากัน โอ้แบะเลยครับ
เอามายังนี่ ไอ้ดี
จักแล้ว
ยุ่งวะ
บ่ฮู้แล้ว
มันยุ่งนี่ ด้วยกับหมอนได้เลยนี่
บ่แม่นดอก ไม่ตะเคียนหรอวะ
ทำไมยุ่งนี่ด้วยกับหมอนได้เลย
เดี๋ยว
ครับเราไปดับให้ได้หัก
เออ
เราไปดับให้ได้หักเลย เราไปดับต้องที่ได้หักเลย
นี่งอเลยครับ <laughs> งัดลงไป เก็บฟืนครับ เก็บฟืนเสียทวินเก็บฟืนแล้ว เอาวะล่ะบัดนี้ บ่เอาติ เศร้าเอาหรอบ่ครับ <laughs> ใส่10 ล้อ มันใส่ได้บ่ล่ะ10 ล้อมันคือสูงแต่ พอดีเลยเนาะ <laughs> ใส่10 ล้อลุงพลบอกเอาอีกแล้ว <laughs> ลุงพลบอกงานเข้าอีกแล้ว
ตักอีกวะเนี่ยตู้เย็น ตักอีกวะเนี่ย
เขาแกบอกฮอดทุ่มนึงมาเนี่ย
ฮะ
เขาแกบอกฮอดทุ่มนึง
ไปไป เดี๋ยวไปเก้เนี่ยถ่ายพอดีเนี่ย
อ้าวโคเบขยับออก หลบทางให้ซันนี่ครับ ป๋าเล็ก ป๋าเปรมหลบทางให้ป๋าเล็ก อ้าวมาเล่นอีกแล้วเล่นกับตออีกแล้ว คราวนี้เป็นป๋าเล็กครับ ป๋าเล็กเป็นคนงัดขึ้นมาก็ต้อง <laughs> ยกใส่6 ล้อ ยกใส่10 ล้อครับ เปลี่ยนใหม่ใส่10 ล้อ ยัง เขาแก้ว่าเอาใส่10 ล้อ เดี๋ยวเอาไปกันนะ เออ เอาไปใส่ให้คันนั่นก็ได้นั่นคันมีดินอยู่นั่น เออแม่น อุ้มไปเลยครับเอาไปใส่ให้เสียภูมิอยู่ข้างนอกนู่นแหละ คันโน้นมีดินอยู่แล้วไปแล้วครับ ข้างในนี่เหลือ2 คัน แต่ว่าโกเบต้องมาเคลียร์ดินตรงที่ลุงพลเอามาเททำทางก่อน เดี๋ยวไปดูข้างนอกครับไปดูป๋าเล็ก ดันตูดเสียภูมิก่อน ดันตูดครับ ดันตูดก่อนเลย